สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา React เอ็ม วี มะลิกันของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่เป็น อ่า Original Song ครั้งแรกเลยของ สิบแปด กรุ๊ปประเทศไทยนะครับ โอเค ไปรับชมกันเลย อืม โอเค มาเริ่มกันเลย อืม อืม ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท โอ้ เว้ย ฟอร์จูน มามิง คันนี้ โอ้ สวยอ่ะ มามิงสวยมากเลยอ่ะ อุ้ย ชุดเซม ชุดเซมสวยอ่ะ ชุดเซมสวยมากเลย มาลี การสายฝน กับผู้คนมากมาย นี่มีลำด้วย โอ้ย สิตา นี่น่า น่ารัก คันนี้มามิง สวยอ่ะ สวยมากเลย ฟอร์จูน ฟอร์จูน แองเจิล ปิโป้ ปิโป้ตัดผมใหม่ปะเนี่ย <laughs> น่าจะตัดผมใหม่นะ อ้าว ล้ม <laughs> ตกบันไดนี่เอง รู้สักทีว่าใน teaser คืออะไร <laughs> นี่มาพยุงน่ารัก เนื้อเพลงก็ฟังสบายดีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะติดหูเลยในช่วงท่อนแรกนะ โอ้ย น่าสงสารคันนิ้งอ่ะ ชิตา ชิตาน่ารัก อยากได้หมวกคันนิ้งจัง <laughs> ดูสวยดี อืม แอบดูด้วย รำได้นะครับ ดอกน้อยคอยเรียกร้อยไป ลีนา ลีนาสวยนะ เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนี่ อืม ถือว่า ลีนาทำได้มาอย่างดีเลย ปิโป้ ปิโป้ ปิโป้หล่อขึ้นแฮะ <laughs> แองเจิล แองเจิลน่ารักมากเลย ออม โหย ออมอยู่แถวหน้าเลยนะ ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นกัปตัน <laughs> อืม เจ็บขา มามิงมองนะ มีความห่วงใย แชมพู ออม สิตานีนี่ ชอบท่านี้จังอ่ะ ท่ามารีอ่ะ
สดใสและน่ามอง ยิ่งหอมนะเมื่อรวมกันยิ่งหอมยิ่งอบอวน มาร้อยเป็นมาลัยสีขาวที่สดใสช่างหอมกว่าสิ่งใดทั้งมวลมะลิแค่ดอกเดียวลำพังขาดพลังอาจสวยไม่เท่าไรดอกนี้นะดอกนั้นนะมาร้อยด้วยกันไว้ความรักที่ให้กันต่อเติมความผูกพันดังน้ำที่คอยรินรดใจ
เนาะ โอ้ย เจดาสวย หมิวก็น่ารัก พันก็ดีอ่ะ โอ้ย นี่น่า ลีน่า สวยมากเลย
จะดูงดงามและเป็นได้เหมือนมาลัย
โอ้ยชอบอย่างนี้จังเลยอะแบบเนี้ย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> อุ้ยชุดเหนือปะนี่ ชุดเหนือแน่เลย โอ้ ชุดเหนือนะครับ ดีนะ อืม ดีนะ ฉากสวยมากอะ สีสันนี่แบบสวยงามมากเลย พิมพ์ แชมพูเจดา นีน่า คณิงสวย มีโปรยดอก ดอกดาวเรืองใช่ไหม หรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> มาดอกมะลิดอกน้อย ค่อยๆเรียงร้อยไป โอ้ยแชมพูน่ารัก พิมพ์ สิตานี่นี่ โอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ สิตาน่ารักมาก นี่นี่ อืม โอเค โอเค โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Reaction เอ็ม วี มะลิของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับ ก็ถือว่าเป็น Original Song ของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เลย เป็นเพลงแรกเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย อืม